นะครับ โยธินดาบรันสารคามนะครับกับเพชรภูผาโหน่งเชียงใหม่ครับคุณน้อยครับ
ไม่ได้ยินเสียงน้าติงมาสี่สัปดาห์เต็มๆนะครับคิดถึงครับน้าติง
ครับ ครับขอบคุณครับ
วันนี้กลับมาแล้วครับ เอฟ ซี ของน้าติงก็ยินดีครับวันนี้ได้ฟังเสียงหล่อๆนะครับ วันนี้เรามาเริ่มต้นกันด้วยมวยคู่ที่หนึ่งรายการครับในศึกมวยเด็ดสังเวียนเดือดครับ คู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างโยธินดาบรันสารคามพบกับเพชรภูผาโหน่งเชียงใหม่ครับ มุมแดงครับโยธินดาบรันสารคามมีชื่อจริงว่านายสุรชาติคำมีครับ เด็กหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากจังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นลูกศิษย์ของผู้กองรันครับที่วันที่ สิบเอ็ด นี้จะจัดมวยรายการใหญ่ที่มหาสารคามครับ ก็มีผู้ กองรันสารคามครับร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพลเป็นผู้จัดการและหัวหน้าคณะแล้วก็มีคุณหนุ่มบางกะดีเป็นทีมงานสนับสนุนครับ มีชาญเดชสัมพันธ์ทะเลเป็นเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน โยธินชกมาแล้วทั้งหมด หกสิบ ครั้งครับชนะ สี่สิบห้า ครั้งแพ้ สิบห้า ครั้งครับไม่มีเสมอนะครับ ส่วนฟอร์มหลังก็ไปแพ้คะแนนตาต้าพอหลักบุญแล้วก็แพ้คะแนนเพชรลือชัยจากทิกอุบลมานะครับผมส่วนมุมน้ำเงินครับเพชรภูผาโหน่งเชียงใหม่ครับรุ่นน้องครับปีนี้อายุ ยี่สิบ ปีครับมีชื่อจริงว่านายสุภกิจนวคนยิ่งยง จากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ มีคุณสุรีสุรินเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็มีปลัดวิทยาสุรินครับเป็นผู้จัดการ แล้วก็มีซูซูสิทธิ์เจแดงเป็นเทรนเนอร์ครับ ชกมาแล้วทั้งหมด ห้าสิบเก้า ครั้งชนะ สี่สิบ แพ้ สิบเก้า ครั้งครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนรุ่งเรืองเล็กปอมงคลนครอุบลครับสองไฟต์ติดๆครับ
เอาละครับนี่คือสัดส่วนทั้งหมดนะครับของนักมวยในคู่แรกของเรา คู่นี้นี่ต้องบอกว่าสไตล์เนี่ยต่อยมันด้วยกันทั้งคู่เลยครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดเวทีนะครับวันนี้ได้แก่กรรมการธีรวุฒิศรีละครครับให้คะแนนสามท่านครับอรัญนุชกลางปรวัตรแขกศรีธรและธงชัยทองเสวกครับ อ่ะนี่ครับก็คู่แรกครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับรายการมวยเด็ดสังเวียนเดือดของเรานะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นเทปบันทึกการแข่งขันนะครับแต่ว่าเราได้อัดแน่นนะครับไปด้วยไฮไลท์สุดมันเลยตลอดระยะเวลากว่าสี่เดือนที่ผ่านมานะครับที่เราจัดรายการกันมานี่โฉมหน้าของมุมน้ำเงินนะครับนั่นคือเพชรภูผา
นี่คุณทวินเหล่างามครับ เรียกว่าตอนนี้คาถานี่ ถอดมงคลใครนี่แพ้ไม่เป็นครับนะติงสดเหลือเกินครับคุณทวิน
โอ้โห มาเรียกว่า
<laughs>
จอมคาถานะครับ
ครับผม
เอาละครับ วันนี้จะ รักษาสถิติตัวเองได้หรือเปล่านะครับคุณทวิน เพชรภูผาโหน่งเชียงใหม่ มาดูนะครับ โยธินกางเกงแดงนะครับขณะที่เพชรภูผากางเกงน้ำเงินครับ ถีบก่อนเลยครับเพชรภูผา เอาคืนครับโยธิน
สไตล์การชกก็ถอยหลังไม่ค่อยจะเป็นครับถนัดเกมไฟเตอร์ถนัดเกมหมดด้วยกันทั้งคู่ คาดการณ์ว่ามวยคู่นี้นี่สนุกดูเดือดแน่นอนครับ
ก็ดูจังหวะกันนะครับพยายามจะถีบ หาจังหวะกันอยู่นะครับยกแรกยังครับต่างฝ่ายต่างทักทายด้วยเท้าครับ
นะครับ นะครับก็ดูเชิงกันอยู่นะครับ แต่ว่าสไตล์ทั้งคู่เนี่ยก็ประเภทบูดุดันครับ ดูแล้วเนี่ยรูปร่างก็ไม่เสียเปรียบได้เปรียบกันมากนะครับ
น่าจะสูงเท่ากันนะครับคุณกุ้ยช่าย
ซ้ายกับขวาครับ อยู่ที่ว่าใครจะทำเกมได้ก่อนกัน
ก็
โยธิน นี่ครับ
นี่ครับ
ชื่อเดิมคือจะแมกนัมนะครับโยธินดำรันสารคาม
ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับบริษัทเคมอเตอร์ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ บริษัท เจ เค เอ็น Global Group จำกัดมหาชนขอขอบคุณธุรกิจห้าดาวครับสร้างงานสร้างอาชีพโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ และบริษัทมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าจำกัดครับเอาครับแม่แข้งขวามาแล้วครับของโยธิน
พยายามที่จะทักทายก่อนนะครับโยธิน นะถีบอีกแล้วครับโยธินเพชรภูผายังนิ่งๆครับอ่ามีเขี่ยล่างก่อน เขี่ยก่อนแล้วครับ
โอ้โยธินนี่ถีบไปบ่อยๆนี่เพชรภูผารับไปบ่อยๆนี่จะเป็นภูผาทลายได้เหมือนกันครับนาติงครับ
ไม่แน่นะครับ
<laughs> ต้องตั้งการตั้งกำแพงด้วยครับ
เพชรภูผามีถีบทำลาย มีถีบทำลายจังหวะด้วยนะครับ
โอ้นี่นะก็อย่ารับเยอะครับเพชรภูผา ดูแม็กนัมเนี่ยเปิดเกมได้ดีนะครับแข้งขวาเนี่ยเตะดี มีถีบสกัดไว้ก่อนครับ ดูทั้งคู่นี่ <laughs> นี่ครับแข้งขวาเนี่ยทักทายแรงๆแล้วนะครับผม
เริ่มหนักขึ้นแล้วครับคุณน้อย
ครับผม ทวีความรุนแรงขึ้นมาตามลำดับครับ หลังจากที่ ศึกษาเกมการชกแล้วก็ทำความรู้จักกันมาพอสมควรครับ
ครับ คู่นี้แปลกครับรู้จักกันด้วยเท้าก่อนนะครับ <laughs> มาแล้วครับโยธินเพชรภูผาเอาคืน
โอ้ดูครับแม่เริ่มทักทายกันแรงๆแล้วนะครับเพชรภูผานี่โดนไปก็ขยับเกมเดินบ้าง โยธินก็มีถีบสกัดพยายามฉีกออกข้างครับไม่อยู่เป็นเป้านิ่ง
โอ้โห
นี่ครับแข้งขวามาอีกแล้วครับแม่ลูกนี้นี่เตะสูงเลยครับ
อืม
ต้องทำอะไรบ้างแล้วนะครับเพชรภูผา
เอาครับแข้งขวาหมายก้านคอของโยธินออกแข้งแล้วแข้งเล่าครับบังไม่ค่อยทันครับเพชรภูผาดูว่าแพ้ทางแข้งขวาของโยธินหรือเปล่าครับวันนี้ยังรับไม่ได้ครับ
ชิงเจ้าเอาก้านคอเลยครับโยธินโอ้โหเพชรภูผาต้องระวังนะครับ
โอ้โห แกจะเล่นของสูงตลอดเลยครับเอาครับเพชรภูผามีเตะตัดล่างมาครับ โอ้ยกแรกนี้ได้เดือดแล้วครับเอาขวาไปอีกแล้วครับโอ้โหเตะได้หนักหน่วงครับเอาซ้ายคืน
โอ้โหรับแบบนี้นี่เป็นห่วงอนาคตครับเพชรภูผาอย่ารับแบบนี้ครับบังได้ต้องบังครับ หมดยกที่หนึ่งโอ้ยทิ้งตัวมีมองหน้าครับ
โอ้มีแถม ยกแรกนี่โยธินทักทายไปหนักๆนะครับเตะอีกแล้วครับโยธิน
โอ้ชักจะติดใจครับแข้งขวาโยธินหมายก้านคอครับแข้งขวาบนมาตลอดเอาละครับแม่ต้องดู ไม่ติดการก็น่าคิดเหมือนกันครับเพชรภูผาต้องรัดกุมมากกว่านี้ครับ
แต่แข้งขวาโยธินนี่มาเอาตำศอกเลยครับ
โอ้โหนี่ฮะเริ่มที่จะใส่หนักกันแล้วครับมีโอกาสไม่ครบยกเลยนะครับคู่นี้จัดหนักกันแล้วครับโอ้โหดูครับ ค่อยๆขยับเข้ามาครับอ้าวมีหมัดด้วยครับแข้งขวาไปอีกแล้วครับแข้งขวาของโยธิน
โอ้เอาละครับยกนี้ภูผาก็ยังเป็นคนเดินครับขยับเดินเข้าหา ถีบขวาถีบซ้ายคอยเบรกเกมมาแข้งขวาไม่ครับทางด้าน โยธินแม่วันนี้แข้งขวาทำงานได้ดีครับ
มา โอ้โหแข้งขวานี่กาก้านคอทั้งนั้นเลยนะครับต้องหมัดซ้ายก็มีครับโยธินเตะสูงอีกแล้ว
โอ้ดูครับแม่ลูกเตะสูงนี่ทางด้านเพชรภูผาครับอาจจะโอ้กันไม่อยู่ครับดูครับมีเข่ามาด้วยนะครับแม่ก้าวแล้วเสียบเลยครับโยธิน
โอ้โหแข้งซ้ายของเพชรภูผาก็ไม่ธรรมดาครับเตะสูงครับโยธิน
มาอีกครั้ง หวดไปเรื่อยครับทางด้านแข้งขวาของโยธินทำงานได้แม่นยำเหลือเกินครับวันนี้แต่ต้องดูว่าระยะยาวๆแล้วภูผาจะแก้เกมแบบไหนครับอ่าครับซ้ายคืนมาวัดกันครับซ้ายกับขวาครับ
โอ้ดูครับโยนความกดดันให้กับทางด้านเพชรภูผาแล้วนะครับเอาครับต้องบวกแล้วครับตอนนี้ครับ ขยับเดินนี่ครับครึ่งครึ่งแข้งครึ่งเข่าครับเต็มพุง
โอ้โห
โอ้ดูจังหวะออกแข้งของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนะครับทางด้านโยธิน
ครับ แม่นยำมากครับโยธินเตะขวาอีกแล้วครับ
นี่แหละครับภูผาก็ยังคงเดินครับซ้ายเริ่มจะมีให้เห็นเรื่อยๆครับภูผาอ้าวต่อยซ้ายทิ้งลำตัวโอ้มาครับทิ้งทั้งไหล่ครับทางด้านภูผาเพชรภูผาเอาแม่ดูว่าเริ่มจะคลำเป้าเจอครับ
โอ้โหแข้งขวาโยธินครับซ้ายก็มีครับหมัดซ้าย
โอ้เติมหมัดซ้ายเข้ามาเนี่ยยิ่งน่ากลัวนะครับภูผาเนี่ยต้องพยายามเปลี่ยนเกมบ้างนะครับ ตอนนี้อยู่วงนอกเนี่ยรับแข้งแล้วมีหมัดด้วยเอาครับขยับเดินครับภูผาไม่สนใจครับแต่ว่าเท่าที่โดนมาเนี่ยก็ยังอยู่ได้นะครับยังไม่มีอาการอะไรแข้งขวามาอีกแล้วครับบวกด้วยหมัดคืนด้วยซ้ายครับเอาครับ
มาแต่โยธินสิครับแม่นยำจริงๆครับด้วยแข้งแล้วก็ด้วยหมัดตามด้วยศอกด้วยนะครับ
นี่นะครับโอ้โหมาแล้วครับกระเด็นกระดอนครับเพชรภูผาแต่ไม่เป็นไรครับหนทางยังอีกยาวไกล เพชรภูผาก็ชกไปแก้เกมไปครับ อย่างแรกเลยแข้งขวานี่ต้องบังให้ได้ก่อนไปรับบ่อยๆนี้อนาคตไม่สดใสครับเอาแล้วครับรับแล้วรับอีกครับเพชรภูผา
โอ้นี่แหละครับไม่มียกบังเลยนะครับแข้งขวาของโยธินเนี่ยเข้าผ่านตลอดเลยทีเดียวเอาครับเปลี่ยนมาซ้ายมาขวาอีกแล้วครับเนี่ยเต็มเต็มเลยครับ แกไม่บังเลยครับเพชรภูผาเอา
มาโดนทีสะเทือนนะครับ
แม่
โอ้โหเพชรภูผาต้องระวังนะครับแข้งขวาของโยธินเนี่ย
นี่แหละครับสังเกตบริเวณ ซี่โครงด้านซ้ายแล้วก็หัวไหล่ด้านซ้ายของทางด้านเพชรภูผาครับซ้ายทั้งแถบครับแดงเป็นปื้มหมดครับตอนนี้ครับไปรับแข้งขวาแบบนี้แหมมีผลข้างเคียงหรือเปล่าครับตอนนี้ครับ
โอ้ดูว่าเป็นเกม พยายามทิ่มหมัด โยธินก็ยังเน้นไปที่แข้งขวานะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยพื้นเพก็เป็นมวยเข่าฮะแต่ว่ายังไม่ได้ใช้อาวุธถนัดเท่าไหร่
ยังเข้าไม่ติดเลยครับเรื่องของเรื่อง อ้าวโหแข้งเจอแข้งครับประสานแข้งมาแล้วครับโยธินโยธินใช้หมัดด้วยครับมา
นี่ครับเพชรภูผาต้องเดินถึงตัวครับจังหวะแรกนี่ต้อง ต้องเอาทุกอย่างครับเอาครับจับวงในได้มาเด้งซ้ายมาหนึ่งดอกครับทางด้านเพชรภูผาครับ
โอ้นี่แหละครับต้องขยับเดินแบบนี้ครับเพชรภูผาเพราะว่าอยู่วงนอกนี่ขวามาก่อนเลยนะครับของโยธินขยับเร็วขึ้นค่อยๆเบียดเกมไปครับโอ้ยมีหมัดทิ่มลำตัวด้วยครับโยธินโอ้ยศอกด้วยครับแม่ศอกซ้ายครับเต็มๆโอ้โหดูฮะ อาวุธเนี่ยหลากหลายรวดเร็วดีเหลือเกินครับเอาแต่ว่าไม่สนใจครับซ้ายมา
นี่แหละครับเพชรภูผา ใช้วิธีดับเครื่องชนครับอยู่นอกไม่ได้หลุนวงในก่อนครับเพชรภูผา จับตีได้หรือเปล่าครับจับในมาล็อกซ้ายโอ้ได้มาเหมือนกันครับเพชรภูผาเริ่มจากเครื่องเริ่มจะเด้งได้ครับ
เรียกว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเพชรภูผาต้องเร่งแล้วครับเดินถีบนำมาก่อนเจอแข้งอีกแล้ว
ต้องเบียดให้เร็วกว่านี้ครับนี่ครับหมัดมาถึงเหมือนกันครับ แม่ต้องดูว่าทางโยธินเนี่ยโดนไปแล้วจะมีอาการอย่างไรบ้างครับเอาครับแม่ซ้ายไปอีกแล้วครับภูผาครับซ้ายไปอีกทีนึง โอ้โหตอนนี้นี่ใครดีใครอยู่แล้วครับ
เอาละครับเพชรภูผาเริ่มเดินเครื่องได้พอทำแล้วก็มีเสียงเฮครับเริ่มจะมีกำลังใจมาเพชรภูผาเอาละครับไล่จีแล้วตอนปลายโอ้ยหมัดหนึ่งสองเติมมาไปต้องล่างสลับบนแล้วก็สับศอกครับเพชรภูผาโอ้โห
โอ้ ซ้ายเนี่ยถึงหน้าเลยนะครับซ้ายของภูผาแล้วครับมาดูองค์ในกันบ้างครับ แม่แต่ว่ากรรมการธีรวุฒิครับไม่อยากให้เกาะในกันนานครับอยู่วงนอกดีกว่าเอ้าแม่โอ้โหศอกของ ทางด้านเพชรภูผานี่น่ากลัวนะครับมีหมัดตามมาด้วยโอ้เหมือนจะมีเลือดหรือเปล่าครับน้าติง
มา ศอกเจอศอกครับมาแล้วครับแลกกันแล้วเพชรภูผาก็ไม่สนเอาป่าปักศอกเลยครับโยธิน
นี่แหละครับต้นต้นนี้เป็นทำเป็นพ่อบุญรับครับเพชรภูผาแต่ตอนนี้กำลังเอาคืนครับจังหวะนาทีเอาคืนของเพชรภูผาอ้าวทิ้งซ้ายมาอีกแหมโยธินตอนนี้เริ่มจะเสียขบวนครับ
โอ้ที่บริเวณคิ้วซ้ายครับของทางด้านโยธินครับมีแผลปริมาแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยทำได้สวยครับมีหมัดมีแข้ง โอ้แต่ว่าเพชรภูผานี่ไม่สนใจเลยนะครับโดนไปหนักแต่ว่าก็ยังเดินอยู่
เอาละครับเพชรภูผาล็อกในได้แม่ตอนนี้กำลังใจมีมาท่วมท้นครับเพชรทางด้านเพชรภูผา เอาละครับแม่บรรดากองเชียร์บรรดา เอฟ ซี ก็เริ่มจะมีซุ้มมีเสียงครับ
แผลแตกของโยธินนี่ยังไม่รุนแรงโอ้โหหมัดนี้ครับเพชรภูผาเดินโยธินวางแข้งขวามาอีกแล้วครับเพชรภูผารัวหมัดใส่เลย
โอ้ดูครับเอาวงในบ้างครับวัดความแกร่งยกสามแล้วโอ้ยโอ้ยล้นเลยครับโดนเข่าเข้าไปโอ้โห
โอ้โห เต็มเต็มครับ จบเลยครับโอ้โหเพชรภูผา
โอ้โห
ภูเขาแตกครับโอ้โห
เดินเครื่องเพลินไปหน่อยครับเพชรภูผากำลังทำได้ครับสุดท้ายแล้วก็ มีช่อง